วันนี้ผู้ประกันตนในวัยชาราภาพมีเฮอย่างแน่นอนครับเพราะกฎหมายประกันสังคมฉบับใหม่มีการปรับปรุงหลักเกณฑ์การรับสิทธิประโยชน์ในกรณีชาราภาพที่เอื้อประโยชน์ให้ทุกท่านได้ใช้ชีวิตแบบสบายๆส,สุดละไมกับวัยเกษียณที่จะมาถึงครับคุณละไมผ่องสุขอายุ60ปีอาชีพพนักงานบริษัทชีวิตละไมละไมในแบบป้าละไมวันนี้มาดูกัน ตื่นนอนกินข้าวรดน้ำต้นไม้บางวันจ่ายตลาดทำกับข้าวดูทีวีออกกำลังกาย ใบกัตายเกษียรค่ะชิวๆอย่าคิดมากเลยนะคะ <laughs> มีงานอันดิเรกไหมครับประเภทเป็นชิ้นเป็นอันนะครับมีสิต้องหาอะไรทำไวกเกษียย่องป้าไม่นั่นเหงาแย่เลยนี่เลยว,ว,ว้าวว้าวคุณป้าแรงลิศจ,จริงๆนะครับจะทำอะไรกันล่ะครับร้อยพงมาลไยเป็นงานดิเรกของป้า ป้ากเกษียณมาตั้งปีกว่าแล้วค่ะก็อยากอยู่สบายๆกับสิ่งสวยงามอยา่างดอกไม้นี่เรานำมาร้อยแล้วก็เพลิดเพลินดีฝึกสมาธิดีด้วยไม่ได้ช่างความเดือดร้อนใ้ใครแล้วป้าละไมร้อยไปไหนครับคงไปทำแกงจืดมั้งไปทำแกงจืดมั้งแหมพะคุณมาทำไปขายสิคะรายได้ล่ะครับดีไหมครับเรื่อยๆไม่ได้หวังรวยแบบสบายสบาย อย่าคิดมากแต่มีอยู่เรื่องหนึ่งที่ป้าต้องคิดนะครับไม่มีเรื่องอะไรป้าความจำดีจะตายป้าไม่เคยลืมป้าเป็นผู้ประกันตนของประกันสังคมกรณีชาราภาพป้ามีสิทธิ์ขอรับเงินกรณีชาราภาพป้ารู้ยังครับอ๋อป้ารู้แล้วแล้วรู้ไหมครับว่าเขาขยายระยะเวลาการยื่นคําขอรับประโยชน์ทดแทนจาก1ปีเป็นป2ปีอ๋ออะไรนะ จากหนึ่งปีเป็นสองปีป้านึกว่าป้าหมดสิทธิ์ไปแล้วนะเพราะเลยเวลามาแล้วปีครึ่งป้ายังไม่ได้ยื่นเรื่องเลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได,ไได้ป้าขอไปจัดการก่อนนะฝากรถพงมาลาเต็มบางารก่อนนะเดี๋ยวมาอย่าคิดมากนะครับป้าละไมยอย่าคิดมากเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่บางเรื่องต้องไม่ลืมคิดเช่นกันว่าประกันสังคมเขาได้ขยายระยะเวลาการยื่นคําขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีชาราภาพจากหนึ่งปีนะครับเป็น2ปีแล้ว ทราบแล้วมายิ้มรับสิทธิ์กันนะครับ